สวัสดีค่ะพี่หมิวค่ะวันนี้นะคะพี่หมิวนะคะก็จะมารีวิวกล่องดนตรีนะคะหรือว่า Magic Box นั่นเองจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นของนี่นะคะ Disney อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวการ์ตูนจากเรื่องมิกกี้เมาส์นั่นเองจะมีเป็นตัวมิกกี้เมาส์เนี่ยค่ะจะมีชื่ออยู่นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็น มินนี่เมาส์นะคะนี่นะคะชื่อ น่ารักมากๆเลย จะเป็น โดนัลด์ดักนะคะจะเป็นนี่นะคะ เป็นชื่อต่อมานะคะจะเป็นเดซี่ดักค่ะนี่นะคะ อันนี้นะคะพี่หมิวนะคะก็แลกมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะทีละกล่องก่อนนะแกะ นี่นะคะกล่องแกะ แกะมาเรียงเรียงทีละกล่องก่อนนะคะ นี่ออกมาแล้วมิกกี้เมาส์จะมีนี่ด้วย อันนี้มันน่าจะหมุนมาผิดทางนะคะนี่นะคะ <laughs> วางไว้เหมือนกันนี่ นี่ แล้วก็จะมีเป็นแผ่นสะสมนะคะบอกว่าสะสมอันไหน นี่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นพวกอันนี้นะคะเรื่องหมีภูอันนี้จะเป็นเรื่องมิกกี้เมาส์นะคะ นี่นะคะ วางไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวลองแกะตัวต่อไป
เดี๋ยวเราไปแกะตัวต่อไปกันเลยนะคะกล่องวางไว้กันข้างล่าง อันนี้เป็นมินนี่เมาส์นะคะออกมาแล้วนี่นะคะ ตอนนั้นเป็น เท้าเอลอยู่นะคะ <laughs> เดี๋ยวแกะกัน ได้แล้วอุ๊ยอันนี้เป็นอะไรเนี่ย สติกเกอร์ เก็บไว้กัน ค่อยแปะนะคะ นี่นะคะจะเป็นใบสะสมเหมือนกันให้มาแล้ว ให้มาทุกกล่องเลยนะคะ กล่องต่อไปนะคะจะเป็น โดนดักนะคะ โอ้อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะเป็นกล่องสีฟ้าๆนี่ น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นเดซี่ดักค่ะตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะได้นี่นะคะ นี่น่ารักที่สุดเลยมีบัวเหมือนมินนี่เมาส์เลย ถ้ามันอยู่กับพัดลมนะคะใบพัดลมพัดลมมันก็จะหมุนอย่างนี้เลยนี่พัดลมนะคะ นี่นะคะแล้วก็แกะมาทั้งหมดแล้วค่ะจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะเดี๋ยวพี่หมิวนะคะจะอธิบายทีละตัวนะคะว่าเป็นรูปร่างยังไง ตัวแรกนะคะจะเป็นมิกกี้เมาส์นะคะ ฐานนะคะก็จะเป็นสีแดงนี่นะคะ จะแปะสติกเกอร์นะคะว่ามิกกี้เมาส์แล้วนะคะก็จะเป็นกางเกงสีแดงค่ะ ตัวนะคะจะเป็นสีดำใส่ถุงมือสีขาวนะคะใบพัดนะคะก็จะเป็นสีแดงก้านใบพัดนะคะก็จะเป็นสีดำรองเท้านะคะจะเป็นสีเหลืองค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นมินนี่เมาส์นะคะ ฐานนะคะก็จะเป็นสีชมพูเข้ากับรองเท้านะคะ แล้วก็กระโปรงนะคะจะเป็นลายจุดสีชมพูค่ะ จะเป็นจุดสีขาวกระโปรงเป็นสีชมพูนะคะ ก้านใบพัดก็จะเป็นสีชมพูออกอ่อนนะคะ ก็จะเป็นใบพัดจะเป็นชมพูเข้มค่ะ ตัวนะคะก็จะเป็นสีดำถุงมือนะคะ จะเป็นสีขาวเหมือนมิกกี้เมาส์นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นหมวกของมินนี่เมาส์นะคะ ติดไอ้นี่อยู่ติดดอกไม้นะคะ จะเป็นสีชมพู แล้วก็จะติดสติกเกอร์ด้วยนะคะว่ามินนี่เมาส์ลืมพูดนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น เอ่อเป็นโดนัลด์ดักนะคะ จะเป็นตัวนะคะจะเป็นสีขาวค่ะ ออกเนื้อๆนะคะ ก็จะเป็นตัวไอใบพัดนะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าฟ้าค่ะ ฟ้าฟ้าออกน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะเป็นก้านใบพัดนะคะ จะเป็นสีเหลืองค่ะ จะเป็นหมวกสีฟ้านะคะน้ำเงินเหมือนกัน อันนี้นะคะจะเป็นเสื้อค่ะ จะมีเป็นเสื้อเสื้อสีเหลืองด้วยนะคะรองเท้ารองเท้านะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ ตรงฐานนะคะ จะเป็นสีฟ้าเหมือนกันนะคะ จะติดสติกเกอร์นะคะ ว่าโดนัลด์ดักนี่นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นเดซี่ดักค่ะ ฐานนะคะจะเป็นสีม่วงออกอ่อนๆนะคะ เสื้อนะคะจะเป็นสีม่วงค่ะ รองเท้านะคะ ก็จะเป็นสีม่วง ก้านใบพัดนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ ใบพัดนะคะ จะเป็นสีชมพู อันนี้นะคะจะเป็น อันนี้นะคะเป็นโบนะคะ เป็นสีชมพูออกอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวพี่หมิวนะคะ ก็จะลองเล่นให้ดูค่ะ นี่นะคะ ข้างล่างนะคะก็จะมีที่ใส่ถ่านค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มเปิดเพลงนะคะ เดี๋ยวพี่หมิวนะคะ ก็จะลองหมุนก่อน หมุนหมุน หมุนให้สุดๆไปเลยนะคะ จะได้นี่ อ่า สุดแล้ว เราก็จะเปิดเพลงนะคะ โอ้มันก็จะหมุนน่ารักมากๆเลยนะคะใบพัดนะคะ ถ้าโดนลมมันก็จะหมุนค่ะ โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิ นี่น่ารัก <laughs> นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถต่อกันได้ด้วย ต่อกันยาวๆเลยได้นะคะ น่ารัก ดูสิ อืม เดี๋ยวพี่หมิวนะคะ จะลองอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้นะคะเหมือนกัน เหมือนกัน ตอนนี้เราทำเหมือนกันนะคะ อู้เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพี่หมิวนะคะ จะเปิดเพลงของมิกกี้เมาส์ค่ะ เพราะว่าพี่หมิวนะคะก็อันนี้มันติดอยู่ พี่หมิวจะเปิดตัวมิกกี้เมาส์นะคะพี่อู้ตัวนี้หมุนได้ เออกินมาไปเต้นเป็นเพื่อนซีเรียสที่รักตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้ยเรียกที่รักหมดก่อน อ่ะ ตึ๊ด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 โอ้จบกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นของสะสมนะคะที่พี่หมิวนะคะแลกมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ถ้าอย่างไงนะคะ อย่าลืมติดตามพี่หมิว น้องมุกได้ที่ YouTube Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่นะคะเป็นของสะสมของพี่หมิวค่ะ